หน่วยบัญชาการ
กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการที่15สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของหน่วยในการส่งเสริมการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงในการสนับสนุนส่งเสริมการเลี้ยงสุกรในพื้นที่ของนายชำนาญเพิ่มทองเพื่อเกษตรกรได้มีแหล่งอาหารสมบูรณ์ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือนสามารถพึ่งพาตนเองและลดการพึ่งพาปัจจัยจากภายนอกซึ่งผลของการปฏิบัติงานแล้วเสร็จ 100% ณ พื้นที่ของตำบลข้อควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการที่6สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดผสมเทียมโคสถานีผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตหน่วยพัฒนาการที่6สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการออกให้บริการผสมเทียมโคให้แก่โคของนายสมแท้ประชาจักรและโคของนายวิชาญปัญญาวสิทธิกุลโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์บริการมาบ้านแดงเพื่อสร้างลูกโคเนื้อที่มีคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรณพื้นที่ของบ้านโคกหมู่ที่ 11ตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และบ้านเพชรช่วยหมู่ที่ 4ตำบลสีม่วงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา